สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการตอบอะไรรักษาตรงจุดกับกายภาพกับบัณฑิตนะครับ คนไข้ที่มีปัญหาเรื่อง scoliosis หรือว่ากระดูกสันหลังคดเนาะตั้งแต่บริเวณอกหรือว่าบริเวณเอวคราวที่แล้วผมสอน แต่ว่าใช้ไมโครโฟน ทีนี้ปรากฏว่าเสียงมันไม่เข้าเห็นหลาย ๆ ท่านคอมเมนต์ว่าเสียงไม่เข้า วันนี้เราจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเรื่องของวิธีการยืดหรือการบริหารเบื้องต้นนะครับ ย้ำว่าเป็นการยืดหรือบริหารเบื้องต้น เพราะว่าการที่เรา เป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ยตัวหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือการ ดัดและการออกกำลังกายนะ โอเค คือมันจะมีคำถามอย่างหนึ่งว่า คนที่เป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ยจะออกกำลังกายยังไง หลายๆคนถามเข้ามาในเพจเยอะมากเลยครับ แต่ว่าปัญหาก็คือ เราต้องบอกว่าการออกกำลังกายกระดูกสันหลังคดเนี่ยถ้าคนที่คดมากมีคดแบบ S curve ใช่ไหมถ้าคนที่จะรู้จักกันส่วนใหญ่คือ S curve กับ C curve จริงๆมันมีวิธีเรียกแตกต่างหลากหลายของการแพทย์นะครับ แต่ว่า คนทั่วไปจะเข้าใจว่ามันจะมีคดS curve กับ C curve พูดง่ายๆก็คือกระดูกสันหลังคดเนี่ยสามารถคดที่คอก็ได้ คดที่อกก็ได้ หรือคดที่เอวก็ได้ หรือแม้กระทั่งคดที่ใกล้ๆกับตัว กระดูกก้นกบก็ได้ ทีนี้การที่คดเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะคด เอวคดอกคดคอไปด้วยนะ จริงๆมันคดได้3ที่เลย ดังนั้นวิธีการที่เราจะไปยืดหรือการออกกำลังกายให้มันเฉพาะเจาะจงเนี่ยค่อนข้างจะยาก อย่างแรกคนที่จะฝึกแบบนั้นได้ จะต้องรู้แล้วก็ต้องตรวจร่างกายเป็น ซึ่งนักกายภาพบำบัดเนี่ยเขาช่วยได้นะครับ ดังนั้นทางที่ดีคือไปพบนักกายภาพบำบัด แต่ถ้าใครยังไม่ได้ไปพบ หรือใครที่พบอยู่แล้ว อยากจะรู้วิธีการยืดเหยียดเนี่ยทำอย่างไรเอามาดูกัน อันนี้เรียก stall bar stall bar เป็นแบบเหล็กนะ จริงๆมันเป็นไม้ ที่แรกๆเขาทำเป็นไม้แต่ว่าเราหาไม้ยากเราทำเป็นเหล็กเลยนะ แต่ว่า feeling ของการจับนะมันก็จะ เจ็บมือ ก็ใช้ถุงมือเอานะครับ ทีนี้วิธีการอย่างแรกที่ผมจะสอนคือการยืดกล้ามเนื้อ เนาะผมจะสอนขอแบ่ง part นี้เป็นการยืดกล้ามเนื้อ ยืดกล้ามเนื้อเพื่ออะไรเพื่อทำให้พร้อมที่จะออกกำลังกาย ทีนี้คนส่วนใหญ่เวลาคดเนี่ยเพราะว่าคนจะถนัดขวา นะครับ การคดของเขาเนี่ยก็จะมักจะคดไปทางด้านขวา อันนี้คือคนที่เป็นกระดูกสันหลังคดแต่กำเนิด หรือว่าเป็นกระดูกสันหลังคดแบบไม่ทราบสาเหตุนะ แต่ถ้าใครที่เป็นกระดูกสันหลังคดพวกปวดหมอนรองกระดูกทับเส้นหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องแตกต่างจากท่าพวกนี้แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าการรักษาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าการยืดเนี่ยสามารถใช้ได้นะมาดูด้วยกัน ทีนี้การยืดก่อนเริ่ม warm up warm up นะ ให้ยืดอย่างนี้เลยครับ ใช้ถุงมือนะ จับไปที่ราวอย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งตัว จริงๆแล้วราวมันควรจะสูงกว่านี้หน่อยผมทำมาสำหรับเด็กๆ อันนี้ ก็ยืดสำหรับผู้ใหญ่ ทิ้งตัวไป ยืดแล้วก็พยายามเบี่ยงขาไปอย่างนี้เลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ประมาณ30วินาทีถึง1นาทีนะใครยืดได้นะครับคนที่ปวดหลังหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็ทำได้นะ ผมชักเจ็บมือผมขอถุงมือเพิ่มใครมีคำถามก็ทิ้งคำถามไว้ได้นะครับและเดี๋ยวจะตอบไปด้วยคนที่เป็นกระดูกสันหลังคดคราวที่แล้วถามมาเยอะเหมือนกันนะ ใครที่มีกระดูกสันหลังคดแล้วยังไม่พบนักกายภาพไปหาแต่คุณหมอ ลืมบอกว่ากระดูกสันหลังคดก็จะมีองศาการเคลื่อนไหวที่เราจะต้องวัดก่อนเนาะดังนั้นก็ต้องมาดูกันว่าประมาณไหนอ่ะยืด warm up ก่อนประมาณนี้ ผมจะเล่าให้ฟังกระดูกสันหลังคดเนี่ยมันส่วนใหญ่จะไม่ทราบสาเหตุชัดเจนหรอกครับเพราะว่า มันเกิดขึ้นมาแล้วก็จะรู้ตัวก็ต่อเมื่อประมาณสักอายุ12ขึ้นไปนะครับถ้าใครคดมากก็จะเห็นเร็วเจอเร็วส่วนใหญ่จะคดอยู่ประมาณสัก7องศาต่อปีนะครับถ้าใครที่เริ่มคดจะมีปัญหาที่นี่ผู้หญิงถ้า พอเริ่มโตแล้วเริ่มมีประจำเดือนกระดูกจะยืดเร็วพอโตเร็วการคดของกระดูกสันหลังก็จะคดเร็ว ดังนั้นการกระดูกสันหลังคดเนี่ยจะเจอในเด็กผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายหน่อยนะครับ แต่จริงๆมันอาจจะเกิดในพอๆกันแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงจะเจอเร็วกว่าเพราะว่าผู้หญิงก็จะโตเร็วกว่าผู้ชายนะผู้ชายจะช่วงเวลาโตสั้น ผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนบางคนนี่12 13เงี้ยก็มีแล้วอย่างเงี้ยนะครับ โอเค แล้วก็ยืดแกว่งทีนี้พอเรายืดค้าง30วินาทีแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นแล้วให้ ลดลงมาอีกนิดนึงแล้วก็ทิ้งก้นลงแล้วนะ ทิ้งก้นลง ยืดฝั่งขวาใครที่เป็นคดระดับเอวดูท่านี้ไว้นะครับใครที่คดระดับเอวนะคดระดับเอวคือคดแบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะ เป็นข้างซ้ายจะคดข้างซ้ายส่วนใหญ่เอวจะคดข้างซ้ายจะน้อยที่จะคดข้างขวานะครับส่วนใหญ่จะคดซ้ายถ้าอกเนี่ยส่วนใหญ่จะมาคดขวา จำไว้นะจำไว้นะ แต่ถามว่ามีคดขวาได้ไหมก็ได้นะครับดังนั้นต้องตรวจประเมินนะโอเค ทีนี้ผมจะสอนคนที่ส่วนใหญ่มันคด ข้างซ้ายเนาะของเอวนะครับทิ้งก้นลงมาแล้วก็ทิ้งสะโพกลงไปหย่อนสะโพกเห็นด้านหลังต้องดูด้านหลังนะ ดูด้านหลังสะโพกเห็นไหมฮะผมจะทิ้งสะโพกข้างนี้ลง ทิ้งสะโพกข้างนี้ อย่างนี้เลยก็ได้ เพื่อที่จะยืดกล้ามเนื้อฝั่งนี้ลงนะครับ เพื่อที่จะยืดกล้ามเนื้อฝั่งนี้ลง โอเคไหม ได้ไหม ที่ ทีนี้ถ้าคดเอวจริงๆแล้วมันก็จะมีคดอกร่วมด้วยนะครับ วิธีการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคดขวาพอคดขวากล้ามเนื้อฝั่งซ้ายตรงในด้านในซ้ายด้านเนี้ย มันมักจะหดรั้งพอมันหดรั้งเราก็ต้องยืดฝั่งซ้ายเยอะแล้วฝั่งขวาเราจะ ยืดน้อยหน่อย แล้วใช้การเกร็งสะบักแล้วดึงลงในลักษณะนี้ดังนั้นการจับมือก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ดึง แล้วสะบักข้างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แบบนี้นะครับอันนี้คือคดอกนะ เมื่อยมากเลยนะ <laughs> มาอย่างนี้แล้วก็มา ประมาณสัก5รอบนะ30 นาทีแต่ผมทำได้แป๊บเดียวมันเจ็บมือ <laughs> แต่ถ้าใครเป็นต้องทนนิดนึงนะแล้วก็ยืดแขนข้างนี้ยืดสะบักฝั่งนี้ ดึงออก โอเคไหมได้ไหมครับ ยืดสะบักฝั่งนี้ ดึงออก ประมาณนี้ส่วนขาก็สามารถเหยียดลงไปได้เลยแบบนี้ แบบนี้นะครับ ปล่อยปึ๊บ โอเคไหม งี้นะอีกที่ น้องคนไหนเป็นกระดูกสันหลังคดทำตามไปเลยนะ ประมาณนี้ ทิ้งขาอุ้ยเมื่อยเลยเนี่ยถูกยืดตรงนี้แล้วเราก็จะยืดฝั่งนี้นึกออกไหมครับดูใหม่นะยืดแขนซ้ายยืดขาขวา เป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ยืดแขนซ้ายยืดขาขวา แบบนี้ นะใครที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วตัวเอียงแบบเนี้ย ตรงเอวอะนะเอียงแบบเนี้ย ยืดแบบนี้ได้ ยืดแบบนี้ได้แต่ถ้าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วตัวเอียงฝั่งนี้ก็ยืดตรงข้าม ยืดตรงข้ามโอเคไหมครับยืดตรงข้ามยืดยังไงยืดอย่างนี้นะครับ ผมต้องเอาผ้ารอง เหล็กมันแข็ง อย่างนี้นี่ กระดูกลั่นเลยนะเนี่ยผมทำเนี่ย <laughs> โอเค เหนื่อยเหมือนกันนะ อันนี้คือสตอบาร์นะครับเรากำลังสอนยืดกล้ามเนื้อในคนไข้กระดูกสันหลังคดนะครับซึ่งใช้ในคนที่เป็น เด็กที่เป็นกระดูกสันหลังคดนะโอเคดังนั้น ใครที่เป็นกระดูกสันหลังคดคือกระดูกสันหลังคดส่วนใหญ่ไม่ปวดอยู่แล้วนะครับการยืดเหยียดจะสำคัญต้องทำทุกวันนะเป็นรูทีนโอเคมีคำถามไหมครับ มีไหมเดี๋ยวเราไปต่อ
คุณเพิ่มพลถามว่าหมอนรองกระดูกหลังทรุดเล่นได้ไหมครับ
ได้ครับหมอนรองกระดูกหลังทรุดก็ยืดอย่างนี้แหละครับ ยืดเหมือนกันเลย ทิ้งก้นลงทิ้งนี้ทิ้งนี้ ไม่ต้องดูมือผมนะดูเอวเนี่ย ดูเอวเนี่ยทิ้งลง1 นาที ผ่อน โอเคไหม โอเคไหมได้เนาะอ่ะมาดูต่อ มีถามอีกไหม ถ้าไม่ถามจะไปต่อมาดูตรงนี้นะครับทีนี้เราจะยืดบริเวณหน้าอก ด้วย <laughs> เริ่มลิ้นรัวแล้วเพราะว่าดูคนไข้แต่เช้าแล้ว โอเคไปต่อนะครับ ทีนี้เราจะยืดที่บริเวณหน้าอกวิธีการยืดบริเวณหน้าอกง่ายๆเอามือ แบบนี้ ยืดหน้าอกเพื่ออะไรเพื่อให้ตรงกระดูกสันหลังตรงเนี้ย มันคลายนะครับเดี๋ยวผมเอาลงยืดหน้าอกก็แบบนี้ก่อนเนาะ ยืดแบบนี้ แล้วก็ผ่อน ยืดอย่างนี้ ผ่อน ดันกระดูกสันหลังตรงนี้ เข้าหากัน เหมือน routine stretching คือออกกำลังกายแบบเป็นประจำของกระดูกสันหลังคดพวกนี้นะครับทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็นกระดูกสันหลังคดด้านขวานะกระดูกฝั่งนี้มันจะเปิดมาแบบนี้วิธีการดันคุณต้องดึงสะบักนี้ลง แบบนี้ด้วย ดึงที่ในสะบักตรงนี้ดึงมาข้างหลังแล้วก็กดลงด้วยไอ้ด้านนี้ก็ยืดแต่หน้าอก ด้านนี้ดึงลง โอเคไหมครับดูใหม่นะ ด้านนี้นะ กดลงด้านนี้ก็ยืด โอเคไหม แบบนี้นะครับ ค้างไว้ประมาณสักนับ1 ถึง 10ทำสัก10รอบก็ได้ โอเค พอได้เนาะ มีต่อ ทีนี้ ของตัวหลังเพิ่มอีกเราก็จะยืดไปเป็นท่าก้ม เป็นเหมือนเด็กอะนะในลักษณะนี้แล้วก็ก้มยืดไปข้างหน้า แบบนี้ ก้มยืดยืดเยอะๆยืดเยอะๆยืดฝั่ง ซ้ายเยอะๆแล้วฝั่งขวาก็ยืดน้อยๆนิดนึง แบบนี้ แล้วก็ผ่อน อันนี้เป็นการสอนออกกำลังกายแบบยืดเหยียดก่อนนะครับ ยังไม่ได้สอนแบบเป็นเพิ่มความแข็งแรงซึ่งจริงๆการเพิ่มความแข็งแรงก็สำคัญเหมือนกัน เราต้องทำไปด้วยกันนะ2 10 ครั้ง 10 ครั้งนะ โอเคคราวนี้เสียงไม่หายแล้วนะ <laughs> คราวที่แล้วอุตส่าห์สอน บอกว่าไม่ได้ยินก็เลยต้องมาทำใหม่ แต่ก็เพิ่มท่าให้นะครับคราวที่แล้วก็ไม่ได้สอนท่าเยอะขนาดนี้ ดูนะ เน้นข้างซ้ายเพราะว่าส่วนใหญ่จะคดข้างซ้ายสำหรับคนที่คดที่อกนะครับแต่ถ้าใครที่คดที่เอวเราก็จะไปยืดอีกท่าหนึ่งนะอันนี้ยังไม่ใช่นะ ถามว่าเอวแล้วต้องมายืดตรงนี้ได้ไหมยืดได้นะครับยืดได้นะเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะครับ โอเค พอได้ไหมต่อนะ กางเกงก็หลวมเพราะว่า น้ำหนักลด <laughs> อ่ะ ทำท่าแมวกับท่าวัวแมวนี้ ท่าวัวอย่างนี้ หลังแอ่นท่าแมว ท่าวัว แมวก็จะโก่งหลังขึ้น แบบนี้แล้วสะโพกก็ต้องดันขึ้นด้วยนะขึ้นทั้งตัวเลยนะ หัวก็จะแอ่นหลังลงแล้วก็สะโพกก็จะเป็น ทิวส์ลงไปข้างล่างเป็นแอนทิวนะครับ อันนี้เป็น post tilt อันนี้เป็นแอนทิวส์นะครับพูดผิดนะเนี่ย อันนี้เป็น post tilt ช่างเถอะแบบนี้แหละทำแบบนี้ทำแบบนี้ไป โอเคไหมครับ สลับกัน เป็นการฝึกการ control สะโพก เอว นะครับคนกระดูกสันหลังคดจะต้องเหมือนแบบเหมือนหนังแขกเลยอะคือสามารถขยับลำตัวได้ เก่งๆอ่ะเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อมันเรียนรู้แล้วก็ปรับมาได้ทีนี้เวลาคนที่เป็นกระดูกสันหลังคดในเด็กอ่ะสิ่งที่สำคัญคือเราต้องรีบเอาเข้ามาฝึก อย่าปล่อยให้เขาโตจนแบบ เป็นสาวหรือโตจนอายุเยอะพอเรามาฝึกตอนนั้นมันฝึกยากเพราะว่ามันดัดไม่ได้ละแต่ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยเอาเข้ามาฝึกแบบที่ผมพาทำเนี่ยแล้วให้เขาทำทุกวันโอกาสที่เขาจะกระดูกสันหลังคดมากๆมันจะน้อยลงนะครับ กระดูกสันหลังคดถ้าเกิน25องศาเดี๋ยวนี้เขาให้40องศาเขาจะผ่าตัดนะครับผ่าตัดใส่เหล็กและดามไว้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่เกิน40องศาผมแนะนำให้ทำกายภาพแล้วก็ใส่เฝือกลำตัวนะวันหลังถ้ามีโอกาสจะพาไปดูโรงงานทำเฝือกต่อนะ ทีนี้ กระดูกสันหลังคดต่อนะ เดี๋ยวเอายืดหลังก่อนยืดให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปยืดท่าพิเศษกันยืดให้จบนะทีนี้ตรงเอวนะครับ ก็ งอเข่าข้างหนึ่งยืดก่อน อันนี้แบบเบาๆหนึ่ง ได้นะ สองถามว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นทำได้ไหมทำได้นะครับถ้าไม่มีอาการปวดร้าวลงขามากแล้ว นะครับหรือว่าอาการดีขึ้นมากๆแล้วสามารถกอดเข่าชิดอกได้อยู่ แต่ต้องดูด้วยว่าเวลาทำเสร็จแล้วอาการดีขึ้นไหมเนี่ยเห็นไหมฮะ กล้ามเนื้อฝั่งนี้ผมขาลอยเลยนะ ดูนะ อันนี้ เหมือนกางเกงมันตึงนะจริงๆแล้วกล้ามเนื้อหน้าขามันตึง มันขึ้นมาเองนะเนี่ย เห็นไหมฮะอันนี้คือ iliopsoas ข้างขวามันตึงเห็นไหม โอเคไหม อย่างนี้ยืดนะ ทีละขาแล้วเสร็จแล้วก็ยืดคู่กัน ผ่อน ยืดคู่กัน โอเค แบบนี้นะครับใครที่เป็นกระดูกสันหลังคดก็ ยืดเหยียดด้วยยืดเหยียดก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายพวกท่าที่ไว้เดี๋ยวจะมาสอนวันหลังนะ <laughs> วันนี้เอาประมาณนี้โอเคนะ แบบนี้นะครับต่อไป ขาไขว้ ยืด ดันลงมา แล้วผ่อนหนึ่งไขว้มา ค้างไว้ประมาณนับ1 ถึง 10ประมาณสัก5 ถึง 10รอบเนาะ อันนี้ไม่น่ามีอันนี้หรอกนะ ไม่ได้เพราะว่ามีรู <laughs> อ่ะผ่อนเปลี่ยนข้าง แบบนี้นะครับ แล้วก็ผ่อน แล้วก็ยืด แล้วก็ผ่อน ยืด โอเคไหมนะกระดูกสันหลังคดเนาะ สุดท้ายทีนี้ ตัวหนึ่งที่เราอาจจะต้องทำก็คือการออกกำลังกายโดยเอาส่วนที่กระดูกสันหลังมันมีเขาเรียกว่ามีหนอก นะมันคดนั่นแหละมันเป็นส่วนที่มันยื่นออกไปนอกจากลำกระดูกสันหลังมากที่สุดเช่นมันยื่นไปทางนี้เราเอาจุดนี้ครับ ทับลงบน โลหรือว่าหมอนหนุนขึ้นมาสูงๆหน่อย เนาะแล้วก็เอามือเนี่ยล้วงตรงหนอกเนี่ยวางลงไป แล้วก็ดึงแขนมา แขนนี้วางนะอีกมือนึงก็ยืดใช่ไหมข้างนี้วางอย่างนี้ได้ข้างนึงยืดขาข้างนี้งอคู่กัน งอคู่กัน โอเค ต้องขอโทษด้วยว่ารีบมาไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายแล้วครับเลยไม่ได้เปลี่ยนชุด แล้วก็ผ่อน นะฮะเราจะยืดเพื่อให้กระดูกสันหลังมันตรงทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวไว้วันหลังผมจะสอนร่วมกับการหายใจด้วยทำร่วมกับการหายใจได้จะดีนะครับ แล้วก็ผ่อน2ยืดออกไปเยอะๆยืดออกไปเยอะๆปึ๊บ ตรงที่มันนูนมากที่สุดถูกดันนะครับเราจะยืดตรงสะบักด้านในไปดูด้านหลังถ้าเห็นจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้ปึ๊บก็จะยืดตรงนี้ออก อ่ะ นึกออกไหมดูออกไหม ประมาณนี้นะ มีคำถามทิ้งไว้นะครับสงสัยไม่ทันไหมครับเนี่ย พอได้ไหม ใครไม่ทันก็ทิ้งคำถามไว้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาไล่ตอบให้ หรือเดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะตอบให้เลยนะโอเค แบบนี้สำหรับ upper อันนี้ง่ายๆก่อนนะอันนี้คือ thoracic ตรงกลาง thoracic ก่อนนะนี้เป็น lower นะทีนี้ส่วนใหญ่คนที่เป็น lower จะจำไว้ว่าเป็น lower ข้างซ้าย upper เป็น upper ข้างขวาใช่ป่ะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่แต่ว่ามันก็อาจจะสลับกันก็ได้ไม่แปลกนะฮะดังนั้นต้องอยู่ที่การตรวจประเมินทีนี้ lower นะตรงเอวอะนะตรง lumbar เนาะ lumbar เขาจะตรงเอวอะมันจะไม่มีซี่โครงพอมันไม่มีซี่โครงเราก็จะเอาส่วนที่นูนที่สุดน่ะทับลงไปแต่ห้ามเอาซี่โครงนะ ไปกดลงเขา เราก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ เขาจะทับลงแบบนี้ แล้วขาข้างที่ยืด ก็คือขาขวาจะยื่นออกขาซ้ายก็จะถูกทับลงในลักษณะนี้นะ ต้องเหนือชายโครงขึ้นไปแล้วก็จะยืดขาออกปึ๊บแบบนี้จริงๆการจัดท่าถ้ามีนักกายภาพช่วยเขาจะเอาหมอนมารองใต้ขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะให้เราออกกำลังกาย แบบนี้เหยียดขาลงไปยันขาลงไปหาผนังแบบนี้เลยนะ แล้วก็ผ่อนแล้วก็มือนี้ต้องดึงไม้ดึงยางยืดเพื่อจะให้ ใช้พวกกล้ามเนื้อ latissimus dorsi หรือว่ากล้ามเนื้อที่อยู่สะบักด้านหลังอ่ะให้มันทำงานมากขึ้น แบบนี้ครับแล้วก็ดึงขาขึ้นแล้วก็เหยียดตรง QL ตรงนี้ออกไปเยอะๆโอเคไหม พอได้นะทำประมาณสัก10 ครั้งเป็น1เซต3เซตนะ โอเค เหนื่อย <laughs> พอได้ไหมครับพอได้ไอเดียไหมประมาณนี้แหละถ้าใครเคยไปฝึกกับนักกายภาพเขาก็จะสอนประมาณนี้แต่ว่าต้องตรวจประเมินก่อนแล้วเรารู้ก่อนว่าเราเป็น S curve เป็น C curve พวกนี้ครับดังนั้นฝากไว้สำหรับการออกกำลังกายในคนไข้ scoliosis กระดูกสันหลังคดเนี่ยค่อนข้างสำคัญถ้าใครที่เป็นเด็กควรจะทำแล้วถ้าใครที่โตแล้วแล้วมีกระดูกสันหลังคดอยู่ควรจะทำไว้ในกรณีที่ไม่ให้มันมีอาการปวดในอนาคตเพราะว่า พออายุเยอะขึ้น กระดูกสันหลังจะเสื่อมเร็วพอเสื่อมเร็วพออายุเยอะมากๆกระดูกสันหลังจะเคลื่อนก็ได้นะครับดังนั้นการออกกำลังกายดูแลตัวเองสำคัญอยู่แล้ว นะโอเค
มีคำถามค่ะ
มีคำถามไหม
คุณสุกัลยาถามว่า แล้วถ้ากระดูกตรงกลางระหว่างสะบัก ทั้งสองข้างมันโก่งจะต้องทำท่าไหน
ก็แสดงว่าอาจจะเป็นกระดูกสันหลังคดที่ทอราซิกก็ที่บอกกันแหละครับก็คือ มันมี โหนกตรงนี้ฮะแล้วมันอาจจะบิดอย่างเงี้ยครับก็คือเราก็ต้องดูว่ามันเป็นฝั่งไหนส่วนใหญ่มันจะเป็นฝั่งขวาเราก็เอาขวาน่ะเป็นตัวลงในลักษณะนี้ แล้วก็ดึงสะบักลง แบบนี้ โอเคไหม พอได้เนาะก็คือแบบนี้แหละครับเอาทำให้ดู ประมาณนี้ ประมาณนี้ปึ๊บ อย่างนี้อันนี้ส่วนบนนะ นี่ยืดส่วนล่างขาล่างยืดขาบนงออยู่แบบนี้ รู้สึกสบาย <laughs> ประมาณนี้ อันนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นตรงกลางตรงทอราซิกแต่ถ้าเป็นข้างซ้ายนะก็สับด้านเลย ข้างซ้ายก็แบบนี้เลย ข้างซ้ายก็เอาข้างซ้ายอ่ะที่นูนอ่ะทับลงไป นะแล้วก็ สมมุติว่าด้านนี้มันนูนใช่ เราก็ทับแล้วแขนข้างนี้ก็จะเป็นแขนที่เหยียด แต่อย่างที่บอกส่วนใหญ่แล้วเป็นขวาครับ ส่วนใหญ่ประมาณ80%ขึ้นไปอ่ะเป็นขวาเพราะว่าคนถนัดขวา ก็จะใช้แบบนั้นก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าก็ยังไม่ทราบสาเหตุชัดเจนอย่างที่บอกนะนักวิทยาศาสตร์เขาหามาประมาณนั้น ตอนนี้การรักษาก็คือการใส่เฝือกและออกกำลังกายก็จะดี โอเค ครับ <laughs> โอเคมีคำถามทิ้งไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะตอบให้นะครับฝากไว้กับรายการรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตนะก็คือตอนนี้เราจะมีไลฟ์บ่อยๆแหละเกี่ยวกับการรักษาเฉพาะโรคที่มักพบบ่อยๆในคลินิกหรือว่ารักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตนะเสียงมันมาแล้วนะ <laughs> โอเคประมาณนี้ครับถ้าใครมีคำถามมีข้อสงสัยก็มาทิ้งไว้สำหรับไลฟ์นี้เราทำให้เพราะว่าคราวที่แล้วเราไลฟ์ไปแล้วแต่ว่า เสียงมันไม่เข้าก็เลยต้องมาไลฟ์แก้ดังนั้นใครที่ได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ต้องรีบช่วยบอกด้วยนะครับจะได้ปรับปรุง สัญญาณแล้วก็จะได้ปรับใหม่โอเคเนาะครับ ฝากไว้สำหรับรายการต่างๆของช่องเรานะครับกด subscribe แล้วกดกระดิ่งที่ YouTube Channel หรือกดไลค์กดแชร์ที่ Facebook Fanpage เพื่อติดตาม คอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเราที่เราทำให้นะครับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตหมอยามาตอบเคล็ดลับลดปวด1 2 3ออกกำลังกายกันเถอะ รักษาตรงจุดกับบัณฑิตมีอะไรไหม กายภาพน่ารู้กับอนุชา โอ้มีเยอะเลยครับ ก็ทำไว้นะครับอย่าลืมว่าอ้อยมีตอบคำถามกับบัณฑิตอีกนะที่เป็นคำถามที่ทิ้งไว้แล้วก็เราจะเอามาเป็นคลิปแล้วมาอธิบายให้ทุกท่านฟัง นะครับมีอะไรก็ทิ้งไว้ได้แล้วก็คอร์สเรียนหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับเรากำลังสอนใกล้จะสอนละเปิดวันไหนนะ
เปิดวันที่ 2 มีนา
เปิด 2 มีนาแต่ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปที่ห้องได้คอร์สนี้สอน intensive ก็คือสอนรักษาหมอนรองกระดูกทับเส้นเนาะเป็นเฉพาะคนที่สนใจอยากจะรักษาโรคนี้ไม่ว่าจะเป็นคนไข้หรือว่าคนที่รักษาเองนะเอาไปใช้เป็นเทคนิคการรักษา มีอะไรบ้างมีการรีวิวเรื่องโรคว่าโรคเกิดขึ้นได้ยังไง อุบัติการณ์การเกิดเป็นยังไงแนวทางการรักษายังไงไปจนถึงวิธีการรักษาทางกายภาพบำบัดการนวดกล้ามเนื้อที่มีปัญหาการจัดกระดูกบริเวณข้อต่อต่างๆพวกนี้เราก็จะมีสอนให้นะครับไปถึงการออกกำลังกายในระยะต่างๆตั้งแต่ acute chronic แล้วก็ sub acute แล้วก็ chronic ด้วยแล้วก็ถ้าเผื่อคนไข้เริ่มดีขึ้นเนี่ยเราจะไป strengthening ยังไงแล้วให้เขากลับมา refunction การใช้งานยังไงเราก็จะสอนให้ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก10วันนะครับซึ่งก็จะมี น้องเมย์ที่เป็นเภสัชกรมาสอนเรื่องของยาแล้วก็อาหารในการ รักษาโรคพวกนี้ด้วยที่มันพอจะช่วยได้รวบควบคู่กันไปใครสนใจก็ inbox เข้ามาครับช่วงนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่รับได้นะครับสามารถดูย้อนหลังได้ประมาณนั้นโอเคเนาะ
ค่ะมีคำถามหนึ่งคำถามเพิ่มเติม
มีอะไรไหม
คุณศรีวิภาบอกว่าเดินออกกำลังกายวันละ1 ชั่วโมงจะทำให้ข้อเข่าเสื่อมไหม
ข้อเข่าเสื่อม ออกกำลังกาย1ชั่วโมงไม่ทำให้ข้อเข่าเสื่อมการวิ่งไม่ทำให้ข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อมเกิดจากอายุเกิดจากการใช้งานที่ผิดรวมๆกันนะครับมันไม่ได้ฟันธงว่ามันมาจากข้อเข่าเสื่อมแต่ถ้าเรามีอาการปวดแล้วเรายังฝืนไปวิ่งหรือเรามีอาการบาดเจ็บที่เข่าเราฝืนไปวิ่งในช่วงที่มันไม่พร้อมเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เข่าเสื่อมก็เกิดขึ้นได้ครับ โอเคไหม
ค่ะ
มีคำถามอีกไหมไม่มีนะ
หมด แล้วค่ะ
โอเค แล้วพบกันใหม่ครับในไลฟ์ต่อไปสวัสดีครับ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0853699977 นะครับ 0853699977 ครับหรือว่าถ้าจะปรึกษาทาง LINE ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ LINE แอดของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic นะครับ และคลิปของพวกเราจะทำการอัพลง Facebook Fanpage ในทุกอาทิตย์นะครับที่ Facebook บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับสามารถที่จะกดติดตามและกดเห็นก่อนใครเวลาที่เราอัพข้อมูลดีๆหรือข่าวสารดีๆทุกท่านก็จะได้เห็นก่อนใครนะครับและคลิปทุกคลิปของเราก็จะเอาไปอัพลงใน YouTube Channel นะครับช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราที่จะออกทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ